สำหรับชาวราศีมังกรนะครับเอามาดูกันเนาะในเรื่องของทำบุญทำกุศลนะครับนี่ก็ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วยังมีเวลาให้ทำบุญทำกุศลนะครับมาดูเรื่องแรกกันนะครับนะเขาบอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับอาหารนะส่วนมากผมก็แนะนำเนี่ยง่ายๆคือว่าทำบุญตักบาตรนะครับนะบางคนบอกมีทุนทรัพย์มากหน่อยก็เลี้ยงพระนะเลี้ยงเพลพระเลี้ยงอาหารกลางวันพระอะไรก็ว่าไปนะครับหรือบางคนก็มีจิตอาสาก็อาจจะไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพวกมูลนิธินะพวกคนพิการซ้ำซ้อน ได้ทั้งนั้นนะครับนะหรือว่าแม้แต่อะไรเปิดมาเนี่ยนะมาแกแอบดูแล้วก็บอกว่าไปเลี้ยงข้าวเนี่ยคนชราก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับก็เข้าข่ายกันนะที่ว่า ไปให้อาหารนะในเรื่องของ มอบแบบของกินของดื่มอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับได้ทั้งนั้นนะครับนะอ่ะไปกันต่อนะสุดท้ายท้ายสุดของชาวราศีมังกรอันนี้คือเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์การแพทย์ก็ได้นะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของ ร่วมสร้างโรงพยาบาลเนี่ยก็นะไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะได้บุญได้กุศลหนักอยู่เหมือนกันเนาะยังไงยังไงเนี่ยก็โมทนาบุญกับชาวราศีมังกรทุกท่านด้วยนะขอให้เฮงๆรวยๆนะครับหลังจากทำบุญไปแล้วก็โมทนาบุญเนาะเพราะว่าแม้จะทำบุญเนี่ยไม่หวังผลเนี่ยมันก็โอเวอร์เกินไปนะครับนะยังไงก็โมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ